สรุปผลการปฏิบัติงาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านม่วง ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ กศน.อำเภอบ้านม่วง ได้ประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการทั่วไปครั้งที่หนึ่ง ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และครูกศน.ตำบล โดยมีคณะกรรมการประเมินดังนี้ นางเตือนจิตบงบุตร ตำแหน่งผอ.กศน.อำเภอบ้านม่วง เป็นประธานกรรมการ นางมณีนุชบุญนาค ตำแหน่งครูผู้ช่วย เป็นกรรมการ และนางออนอุมาศรีประทุมวงศ์ ตำแหน่งครู เป็นกรรมการและเลขานุการ ณ กศน.อำเภอบ้านม่วง นางเตือนจิตบงบุตร ผอ.กศน.อำเภอบ้านม่วง นำคณะครู บุคลากร นักศึกษา ร่วมโครงการปลูกต้นไม้มหามงคล ราชพิธีราชาภิเษก และวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พศ สองห้าหกสี่ รวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน ของอำเภอบ้านม่วง ส่วนราชการและประชาชน ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ณ วัดป่าบ้านโพนไค ตำบลม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ บุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ โรงพยาบาลบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร จำนวน เจ็ด ราย วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา นางเตือนจิตบงบุตร ผอ.กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมประชุมการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ผ่านระบบ Microsoft Teams โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ ผอ.กศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางเตือนจิตบงบุตร ผอ.กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมประชุมแนวทางการใช้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอบ้านม่วง ณ ห้องประชุมชั้นสอง ที่ว่าการอำเภอบ้านม่วง โดยมีนายนวรัตน์วงศ์ปิ่นเพชร นายอำเภอบ้านม่วงเป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา นางเตือนจิตบงบุตร ผอ.กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมเป็นเกียรติการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ผู้บริหารสถานศึกษาครั้งที่หนึ่ง นายพงษ์พิพัฒน์ พิมปัชชา ผอ.กศน.อำเภอเจริญศิลป์ โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ ผอ.สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธาน นางสาวธิติพร พุทธิจักร รองผอ.สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นกรรมการ และนางสาวรังรองชัยเชษฐ์ เป็นกรรมการและเลขานุการ ณ กศน.อำเภอเจริญศิลป์ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นางเตือนจิต บงบุตร ผอ.กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมประชุมการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการจิตอาสา ของสำนักงานกศน.ผ่านระบบ Microsoft Teams โดยมีนางพรทิพา คาวีวงศ์ ผอ.สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนครเป็นประธานการประชุม วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ กศน.อำเภอบ้านม่วง ได้ประชุมประจำเดือน ครูและบุคลากร เพื่อชี้แจงแนวทาง การเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอบ้านม่วง โดยมีนางเตือนจิต บงบุตร ผอ.กศน.อำเภอบ้านม่วง เป็นประธานการประชุม ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านม่วง ขอสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ